ครับอยู่ตรงรถบัสครับรถบัสมาเยอะมากเลยครับดูครับเนี่ยสวยๆงั้นเลยครับเนี่ยไงครับ น่าจะพี่พี่อะไรครับของคณาทองครับโอเควันนี้ผมก็มาดูชลบุรีครับที่สนามสุพรรณบุรีเจอสุพรรณครับเนี่ยเดี๋ยวพาเข้าครับ นี่ครับแต่ผมไปตรงสุพรรณนะครับแล้วผมจะซูมกล้องมาให้ดู เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าชลบุรีจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ในนัดนี้โอเคครับ ชลบุรีครับก็ชนะ สุพรรณบุรีไปหนึ่งต่อศูนย์ครับได้แชมป์ T2 ครับ ฤดูกาลหน้าก็ เจอกันครับ
ไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้แก่สโมสรชลบุรี เอฟซี ขอยินดีด้วยครับ We are the champions. และนี่คือความสำเร็จของชลบุรี เอฟซี ในปีนี้นะครับพวกเขาเป็นแชมป์อย่างสง่างามนะครับ แล้วก็ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากทั้งเกม ทั้งเกมนอกสนามในความที่สนามชลบุรีรอคอยมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด กับการคว้าแชมป์ไทยลีกในครั้ง
มันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอน คันขวาก็ชลบุรี คันซ้ายก็ชลบุรีโอเคครับเดี๋ยวเราไป สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอีกสิบกิโลถึง อยู่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วครับโอเคปะเดี๋ยวไปหาแม็กกันนี่มาเชอรี่ครับใช่ปะ
ใช่
ใช่โอเคปะ เดี๋ยว ไปหาแม็กกันครับ นี่บรรยากาศครับนี่ฝั่งเจ้าบ้านครับ ด้านนู้นชลบุรี ครับที่ซื้อบัตรครับ ตั๋วครับอ่าตั๋วก็ยังมีอยู่นะครับขายเรื่อยๆครับทั้งทีม เหย้าทีมเยือนครับ สวัสดีครับวันทีนี้ผมมองมาเอ้ยโอ้โหชลบุรีอะครับพี่อยู่กับสุพรรณเลยผมก็เลยเออ เข้ามาทักทายหน่อยครับอ่ะสวัสดีครับเราชื่ออะไรครับ
ชื่อตาครับตาฉลามชลครับ
ชื่อตะ โอเคครับแล้วพี่อะครับ
อ่าชื่อต๋องครับ
ชื่อตอกนะครับ
ครับสุพรรณบุรีครับ
ครับ ครับอันนี้ก็เชียร์มานานแล้วเนี่ยครับพี่
เอ่อน่าจะตั้งแต่ปีสองพันสิบสิบเอ็ดอะครับ
สองพันสิบเอ็ดนะครับเออเดี๋ยวเสียใจด้วยนะครับพี่ที่ตกชั้นแต่ขอให้ปีเดียวนะครับเราขึ้นมา
ครับ ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนชลบุรีน่าจะขึ้นนะวันนี้น่าจะได้แชมป์นะครับ อ่ะแล้วว่าวันนี้ครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับเชียร์ได้แชมป์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราชาวชลบุรีเขาตั้งความหวังไว้เยอะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อ๋อครับ
มีความหวังไงก็ต้องขึ้นนะปีเดียวตามที่ท่านประธานสโมสรกล่าวไว้ตอนแรกครับ
อ๋อครับ
มาปีเดียวเพื่อเป็นแชมป์ครับ
ได้แล้วยังไงเดี๋ยวผมไปให้กำลังใจด้วยครับสองทีมเลยครับยังไงขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับนี่ครับนี่บรรยากาศครับนี่นักเตะนักเตะเตรียมตัวจะออกแล้วครับเตรียมตัวจะเตะแล้วครับอ่านี่บัตรครับผมนั่งทีมเหย้าครับสุพรรณบุรีร้อยห้าสิบบาทนี่แฟนบอลทีมเยือนครับนี่ครับ ทีมเยือนครับ ฝั่งนี้ครับอันนี้ ชลบุรีมาเต็มนี่บรรยากาศครับ คนเต็มครับบอกมาเลยครับรถบัสมาบาครับของชลบุรีนี่ครับดูครับยาวเลย ครับอยู่ตรงรถบัสครับรถบัสมาเยอะมากเลยครับดูครับเนี่ยสวยๆงั้นเลยครับเนี่ยไงครับ น่าจะพี่พี่อะไรครับของคณะทองครับโอเควันนี้ผมก็มาดูชลบุรีครับที่สนามสุพรรณบุรีเจอสุพรรณครับเนี่ยเดี๋ยวพาเข้าครับ นี่ครับแต่ผมไปตรงสุพรรณนะครับแล้วผมจะซูมกล้องมาให้ดู เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าชลบุรีจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ในนัดนี้โอเคครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอ่อชื่อโยครับ
ชื่อโยนะครับโอ้ชื่อเดียวผมเลย
ครับผม
อะไรชื่ออะไรครับ
<laughs>
อันนี้พี่ชัดครับ
อ๋อพี่พี่ชันนะครับไม่วันนี้ผมแฟนบีจีแต่ก็พรุ่งนี้แข่งแต่มาเชียร์มาช่วยเชียร์ด้วยอ่ะอยากให้ขึ้นชั้นนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอ่ะวันนี้พี่พี่พี่ชัด คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับที่จะได้แชมป์
เก้าสิบแล้วอ่ะ
เก้าสิบนะผมเพิ่งถามกี่นี้เขาบอกร้อยเลยนะ
ผมให้เก้าสิบ
อ๋อให้เก้าสิบนะครับ
ครับผม
อ่าแล้ว
เพราะว่าถ้าเราไม่โดนยิงก็คือจบ
นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมชวนเชียร์อ่ะแล้วพี่อะครับ
โอเคผมร้อยครับร้อยร้อยแน่ครับร้อยแน่
เต็มร้อยนะ <laughs> ทีนี้สัมภาษณ์มาบอกเต็มร้อยเลยนะ
รับถ้วยแน่แน่ครับ
เออโอเคครับยังไงขอบคุณมากเลยครับอันนี้แฟนบอลชลบุรีเดี๋ยวปีหน้าเราไปเจอกัน
โอเคครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้เดินมาเด่นเลยนะครับสีขาวประทับตาเลยอ่ะพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอมชื่ออะไรครับ ค่ะอันนี้ไม่ถามดีกว่าถามคนนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ชลบุรีจะคว้าแชมป์
เอาไป เก้าสิบเก้าพี่
เก้าสิบเก้าจริงอ่ะผมเจอสัมภาษณ์มาร้อยร้อยร้อยกินนี้เก้าสิบนี่พี่เก้าเก้า นะฮะยังไงก็เดี๋ยวปีหน้าขึ้นไปเจอกัน ผมแฟนบีจีวันนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งนะก็เลยมาเที่ยวมาดูบรรยากาศนะครับสนับสนุนบอลไทย
ครับผม ครับ
มีมีอะไรจะฝากไว้ป่ะครับ
เออก็อยากให้คนไทยมาช่วยเชียร์บอลไทยดูบอลไทยอะครับ
ใช่
ครับประมาณนี้ครับพี่
คือผมขับรถมานะเจอแต่ทะเบียนชลบุรีแล้วผมตามรถเขามาเลย <laughs> โอเคยังไงขอบคุณมากนะครับครับครับแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่บีจี
ครับพี่ยินดีที่รู้จักครับ ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อตั้มครับ
ชื่อตามอันนี้รู้ป่าวว่าที่พี่มานะเห็นเลยจุดเด่นเลยคือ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 หัวฉลามเลยน่ารักมากเลยครับ
ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้ตั้มก็น่าจะเชียร์มานานแล้วเนาะ
ครับใช่ครับเจอชลบุรีมา
นะโอ้ โอเคเชียร์ตั้งแต่ตอนเป็นแชมป์เลยมึงเนาะตั้งแต่ไทยลีกแรกๆกันเนาะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นก็ชลบุรีทำให้บูม
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ อันนี้คนชลเลยป่ะครับ
อ่าไม่ใช่ครับคนลพบุรีครับ
คนลพบุรีแต่หัวใจชลบุรี
ชลบุรีใช่ครับ
เออโอเคไม่อยากจะถามว่าวันนี้ครับตั้มว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ ชลบุรีจะคว้าแชมป์ T2
อ่าสำหรับวันนี้แล้วเป็นแมตช์สุดท้ายด้วยของไทยลีกสอง
ใช่
สำหรับชลบุรีนั้นอ่าในส่วนตัวผมคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่เราจะเป็นแชมป์อย่างแน่นอนไม่มีอย่างอื่นแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ไม่มีตัวเลือกอื่นเลย
แล้วเดี๋ยวยังไง บีจียินดีต้อนรับครับเพราะพี่บีจีปทุม
ไว้เจอกันที่บ้านบีจีครับ
ได้ครับเพราะว่าชลบุรีไปบ่อยมาก
<laughs> ครับได้ครับ
<laughs> ได้ครับอันนี้ครับโอ้โหความน่ารักครับของกองเชียร์ ฉลามชลครับฉลามชลลพบุรีเนาะ
ครับใช่ครับ
นี่อะไรเพราะตัวฉลามเนี่ยโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค อันนี้คือภาพบรรยากาศครับอันนี้คือสนามกีฬากลาง สุพรรณบุรีครับนี่ครับตั้งแต่ก็ลงแล้วครับนี่ขึ้นมาช้า นี่ครับนี่แฟนบอลครับเลย ส่วนด้านโน้นก็ แฟนบอลชลบุรีครับมากันตูมครับบอกเลย นี่นี่คือภาพบรรยากาศครับนะครับอย่างนี้ก็ศูนย์ตัวศูนย์ครับผมกองเชียร์มาจัดเต็ม ไม่ได้มานานแล้วครับเราก็ไม่เคยมานั่งตรงฝั่งประธานด้วยส่วนมากจะเป็นทีมเยือน ชลบุรีก็เสื้อสีน้ำเงินครับส่วน สุพรรณบุรีก็สีส้มครับนี่ครับ ผมก็มานั่งอยู่ฝั่งสุพรรณครับ วันนี้มาเต็มครับ นี่ชลบุรีครับก็บุกมา ขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ก็กองเชียร์ครับ นี่อิงครับอิงครับอิงนี่เบอร์สี่สิบเลยเชาว์วัฒน์ วีระชาตินะครับจากบีจี นี่ครับเชาว์วัฒน์ วีระชาติลูกพ่ออ้วนครับ หล่อเลย หมดเวลาครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับผลความการแข่งขัน ชลบุรี เอฟซีนำสุพรรณบุรี เอฟซีอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
ชลบุรีก็นำ
นักกีฬาพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาชมการแข่งขันใน
สุพรรณบุรีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับช่วงพักครึ่งครับนี่ เดี๋ยว ค่อยขึ้นมาใหม่ครับเดี๋ยวลงไปหา อะไรกินกันครับครับช่วงพักครึ่ง นี่ครับฝั่งชลบุรีครับในชลบุรีก็ นำอยู่หนึ่งศูนย์ครับนี่ช่วงพักครึ่งครับนี่ครับเป็นไงคนอย่างเยอะว้าวของกินบานเลยครับนี่ครับเป็นไงครับของกิน สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพิธีครับ
ครับแล้ว
แต่บ้านเขาเรียกบึมหลาม
บึ้งหลา โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะพี่นะแล้วตอนนี้ก็ชลบุรีนำละพี่ว่าวันนี้ดูแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่จะได้แชมป์
ใช่ครับ คือ ปีนี้ผมดูสุพรรณสี่ห้าแมตช์แล้ว
อ่าฮะ
ครึ่งแรกอะพอได้ลุ้น
อือฮึ
ครึ่งหลังพอพอได้แล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผครับชลบุรีก็อย่างน้อยก็อาจครึ่งหลังจะได้เพิ่มอีกสักเม็ดหนึ่งด้วยซ้ำ
ครับ อืมครับ
ครับผม อ้าวยัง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 อยู่ยังอยู่
อ่า
คิดว่าไม่ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจาก
ได้ฉลองแน่นอนนะครับพี่นะ
ได้ฉลองแน่นอนครับชลบุรีมาสี่พันคนนี้ได้ฉลองแน่นอนครับ
ได้ครับยังไงก็ผมก็นะช่วยเชียร์ด้วยครับพี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกัน
ครับผม ครับผม
ที่บีจีโอเคครับผมแฟนบีจีโอเคครับครับ
ขอบคุณครับ
เช็ค วี อาร์ ครับ กองเชียร์ก็เราลองเพลงครับชลบุรีครับ ส่วนกองเชียร์ท่าเรืออันนี้ก็กองเชียร์ สุพรรณครับ ออกมาแล้วครับ
ฝั่งไหนได้เนี่ย
จุดโทษ จุดโทษครับ กองเชียร์ โอ้ใบแดงด้วยเหรอ นอกเขตครับได้เข้าเขตครับ ไม่เข้าไม่เข้าเข้าข้างเกือบไป นึกว่าเข้า ตอนนี้ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับนาทีที่เจ็ดสิบสามครับ ตอนนี้ก็ตัวสำรองสุพรรณบุรีครับ
ชลบุรี เอฟซี
ชลบุรีครับ
ได้ ประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขแปดสิบเอ็ด อามาดูวาตาลา
กองเชียร์ชลบุรีครับก็ตะโกนชลบุรีชลบุรีตอนนี้ก็นำไปสองประตูต่อศูนย์แล้ว อ้าวดูยาเหรอ อ้าวดูยาครับดูยาครับ เราจะไปไทยลีกครับชลบุรีร้องครับ นี่ครับภาพบรรยากาศนี่ครับธงวิ่งครับ อ่าไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เข้าครับแต่กรรมการไม่ให้ครับ
ชลบุรี เอฟซียังคงนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
เกือบ เกือบเข้าเกือบเป็นเรื่อง ครับนี่กองเชียร์สุพรรณครับผมอยู่ในเกาะ อยู่ในกองเชียร์สุพรรณครับแวดวง กองเชียร์ก็เริ่มเปิดไฟแฟลชแล้วครับ ทดเวลาครึ่งหลังครับหกนาทีครับหกนาทีครับ ก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับ โอ้โหชาญณรงค์ โคตรทุ่มเทเลย โอ้ยกองเชียร์ครับกองเชียร์ก็ปลุกเราครับนี่ครับ เชียร์ก็ปลุกเราครับ ปลุกเราใจอีกลูกหนึ่งครับกองเชียร์ชลบุรี นักเตะชลบุรีครับหมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับผลของการแข่งขัน ชลบุรี เอฟซีชนะสุพรรณบุรี เอฟซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ชลบุรีครับก็ชนะ สุพรรณบุรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้แชมป์ T2 ครับ ฤดูกาลหน้าก็ เจอกันครับ ทีหนึ่ง
ขอบคุณกองเชียร์แฟนคลับสุพรรณบุรี เอฟซีและชลบุรี เอฟซีครับ ขอบคุณทุกท่าน เดี๋ยวสุดท้ายนี้เรามาฉลอง กับแชมป์
นี่ครับเนี่ย แฟนบอลชลบุรีครับร้องเพลงตะโกนครับสุพรรณสุพรรณครับ มาแล้ว เตะชลบุรีครับ ก็มาขอบคุณสุพรรณครับ ส่วนนู้นก็นักเตะสุพรรณครับก็เข้าไป แสดงความยินดีกับนักเตะ ชลบุรีครับ นักเตะสุพรรณครับเดินไปขอบคุณแฟนบอลชลบุรีครับ เตะชลบุรีครับขอบคุณแฟนบอลสุพรรณครับ
ขณะที่วันนี้ครับแฟนๆมาคับคั่งตามรายงานข่าวไม่ต่ำกว่า สี่พัน คนเป็นชลบุรี
แฟนบอลชลบุรี
ผมบอกว่ามียอดเยี่ยมครับทางฝั่งชลบุรี เอฟซีในปีนี้นะครับก็คืนชีพในฐานะแชมป์เมืองไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลนะครับที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างผู้บริหารน้ำแร่ธรรมชาตินำโดยกัปตันทีมวันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักกัปตันชาญณรงค์
แล้วแต่ ชลบุรีครับก็รอครับ รอขึ้นถ้วย
พงศรีแก้ว โดยเชาว์วัฒน์ วีระชาติครับ
ชาววัดวีรชาติครับ ลูกพ่อเอกครับ
เป็นบรรดาดาวรุ่งที่ขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลไทยนะครับกิติพงษ์แสงสนิทนะครับรวมถึงอีกหลายคน สโมสรครับอาดิศักดิ์ไกรสอนครับ แล้วก็วันชัยนันท์เรื่องออกตระกูล
โอ้ยว่า
ผู้สอนครับเดี๋ยวให้พี่สื่อมวลชนเก็บภาพสักเล็กน้อยนะครับสักสามสี่ช็อตนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะเป็นการมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศเป็นแฟนชลบุรี เอฟซีตรงนี้ครับรอเก็บภาพได้เลยครับผู้ที่จะมารับ รางวัลถ้วยชนะเลิศนะครับเดินมาแล้วครับยิ้มแย้มแจ่มใสมาเลยนั่นคือกัปตันหนึ่งชาญณรงค์พงศรีแก้วนะครับ ซึ่งจะมีคุณพิยาคุณปลื้มมาเป็นผู้ที่ร่วมรับด้วยครับท่านประธานสโมสรนะครับสักครู่นะพี่ไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้แก่สโมสรชลบุรี เอฟซี ขอยินดีด้วยครับ We are the champion. และนี่คือความสำเร็จของทีมชลบุรี เอฟซีในปีนี้นะครับพวกเขาเป็นแชมป์อย่างสง่างามนะครับ แล้วก็ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากทั้งเกม ทั้งเกมนอกสนามเป็นทางที่สนามชลบุรีรอคอยมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด กับการคว้าแชมป์ไทยลีกในครั้งนั้นนะครับ และครั้งนี้เป็นหนึ่งครั้งครับที่เราจะได้เห็นถึงความ ยอดเยี่ยมของพวกเขาและก็ต้องขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับครับสู่นรกไทยลีกในปีหน้าปีหน้าอย่างแน่นอนชลบุรีครับก็จะยกพื้นที่นี้เป็นการฉลองแชมป์ให้กับพวกเขานะครับนี่คืออีกหนึ่งสมัยอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของชลบุรี เอฟซี
ก็จบแล้วครับ
ของฟุตบอลไทยลีกทุกรายการมาตั้งแต่
ชลบุรีก็คว้าแชมป์ไปครับชนะสุพรรณบุรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอเคแต่ก็ยินดีกับชลบุรี
เริ่มต้นจนวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับ
เอฟซีด้วยนะครับ
ขอขอบคุณครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
แล้วก็เสียใจกับสุพรรณบุรีด้วยครับที่ต้องเล่นทีสามแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ทีหนึ่งครับโอเคครับนี่คือภาพบรรยากาศครับ
คุณทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับขอขอบคุณทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนความยิ่งใหญ่และแชมป์และยกให้กับแชมป์ที่เมืองไทยลีกนั่นคือชลบุรี
นี่เลยภาพบรรยากาศ
เอฟซีครั้งนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ก็แฟนบอลครับ นี่ขนาดอยู่ข้างนอกนะครับยังได้ยินเลย นี่ครับ กองเชียร์ครับชลบุรีก็ยังร้องให้นักเตะ ไปกลับไปครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ด้านหน้าว่าผมจะพาไปไหน